คุณผู้ชมคะทุกครั้งที่ฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาลักษณะพื้นที่เขาเป็นแอ่งกระทะนะคะมักจะเกิดน้ำท่วมหนักๆโดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ตรงก้นกระทะค่ะหน้าฝนที่ยังไม่สิ้นสุดดีรวมถึงพื้นที่หาดใหญ่ก็เป็นพื้นที่ที่มีลมมรสุมพาดผ่านได้รับผลกระทบอยู่เสมอถ้าการป้องกันรับมือไม่ดีพอคนในพื้นที่เขามีความกังวลค่ะว่าอาจจะเกิดน้ำท่วมใหญ่เหมือนกับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม คุณพูนวัฒน์นาคทองไปพูดคุยกับคนที่มีประสบการณ์ตรงเรื่องนี้ค่ะ
นี่ภาพฝั่ง คือน้ำเนี่ยแปลกว่ามันจะมาตอนค่ำ กลางวันไม่มามาตอนค่ำประมาณทุ่มสองทุ่มเริ่มมาแล้ว แล้วก็น้ำก็ขึ้นเร็ว ทั้งสองเหตุการณ์นี้ขึ้นเร็วพอๆกัน ประมาณทุ่มสองทุ่มก็ขึ้นมาระดับว่า หนึ่งชั่วโมงประมาณสัก ฟุตหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงฟุตหนึ่งฟุตหนึ่งฟุตหนึ่งพอสักสามสี่ชั่วโมงก็ มาหน้าอกละ วันนี้หาดใหญ่ถ้าตกเฉพาะใหญ่เดียวนี้ท่วมกันนะ
แม้จะผ่านมากว่า ยี่สิบ ปีเจ้าของร้านเกียร์คัลเลอร์แลบอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลายังจำเหตุการณ์น้ำท่วมอำเภอหาดใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้อย่างแม่นยำ
หลังจากเสร็จ
เพราะเหตุการณ์น้ำท่วมทั้งสองครั้งทำให้ทรัพย์สินต่างๆภายในร้านรับความเสียหายกว่า ห้า ล้านบาท
อ๋อนี่ร้านนั้นร้านนี้ไอ้สภาพความเสียหายตอนนี้
ไปหาใช่กด
ย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ช่วงค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนเกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ทำให้น้ำเริ่มไหลเข้ามาในตัวเมืองร้านค้าต่างๆพากันเก็บข้าวของยกขึ้นไว้ที่สูงเพราะคาดว่าน้ำท่วมคงไม่เกินหนึ่งเมตรก่อนกลับไปพักผ่อน แต่ช่วงดึกของคืนเดียวกันเกิดน้ำท่วมฉับพลันบนถนนทุกสายระดับน้ำท่วมสูงและช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนทุกพื้นที่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่มีน้ำท่วมสูงมากกว่า สาม เมตรส่งผลให้เศรษฐกิจทั้งเมืองจมอยู่ใต้น้ำ
น้ำท่วมเนี่ยฝนก็จะตก จะเทแบบฟ้ารั่ว ฟ้ารั่วเลย ใช่ไหมแล้วก็น้ำก็มาเร็ว เราก็ส่วนใหญ่เดือดร้อนกันหมดฮะ เราก็ขนขนของกันแบบขนจนกระทั่งเที่ยงคืนอ่ะส่วนใหญ่
เหมือนเลยยิ่งกว่าทะเล ที่ท่วมเยอะที่สุดคือ แอมเบลเลอร์ ตลาดกิมหยง หน้าโรงเรียนหน้าโรงเรียนอำนวยวิทย์ เสียงตึง แล้วก็ที่ในในเฉพาะในเมืองนะ หลังวัดถาวรตรงนั้นน้ำจะเยอะมาก
พื้นที่อำเภอหาดใหญ่มีลักษณะเป็นแอ่งกระทะรองรับน้ำมีคลองอุตภเปาความยาวประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรรับมวลน้ำจากอำเภอสะเดาอำเภอคลองหอยโขงและอำเภอนาม่อมไหลลงสู่อำเภอหาดใหญ่เพื่อไหลสู่ทะเลสาบที่บ้านแหลมโพ โดยคลองอุตภเปามีศักยภาพระบายน้ำได้เพียง สี่ร้อยหกสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปริมาณน้ำในพื้นที่ซึ่งมีมากกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจึงเกิดน้ำท่วมขึ้นอย่างฉับพลัน
สะเดามาจากฝั่งชายแดนมารี ไหลมาหาสะเดาแล้วมาผ่านทุ่งลุงของแงะทุ่งลุงมานี่ ก็ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงก็จะมาถึงเนี่ย นะและกันหนึ่งคือ เขาก็หงนะน้ำหม่อม อันนี้พอฝนไปเทที่นั่น ฝนระเบิดลงนี่นะมันจะไหลลงมา
คลองระบายน้ำรอหนึ่งความยาวประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร เป็นคลองอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อบรรเทาอุทกภัยป้องกันน้ำท่วมหาดใหญ่ คลองสายนี้แบ่งปันมวลน้ำจากคลองอุตภเปาไม่ไหลเข้าตัวเมืองเพื่อระบายตามเส้นทางเลี่ยงเมืองลงสู่ทะเลสาบสงขลา ส่วนอีกเส้นทางก็ยังระบายไปตามคลองอุตภเปาน้ำไหลผ่านอำเภอหาดใหญ่ก่อนลงสู่ทะเลสาบ ส่วนคลองอีกสายคือคลองเตยความยาวประมาณ สิบสอง กิโลเมตรซึ่งเป็นคลองรับน้ำจากตัวเมืองหาดใหญ่อำเภอนาม่อมและเทือกเขาคอหง คลองเส้นนี้จะระบายน้ำไปลงที่คลองแหและคูเต่าออกสู่ทะเลสาบที่บ้านแหลมโพ
คลองเตยเนี่ย เป็นคลองซึ่งเป็นหัวใจหลัก ของอำเภอหาดใหญ่ ไม่แพ้คลองอุตภเปา คลองอุตภเปารับน้ำมาจากสะเดาแต่คลองเตยเนี่ยรับน้ำมาจากสามแหล่ง ไม่ว่าจะเป็นนาหม่อม นะครับคลองเรียนแล้วก็เขตเทศบาลคอหงนะครับ ที่มีปัญหาน้ำท่วมปี สี่สาม ห้าสาม ก็เกิดจากคลองนี้มีปัญหา
แม้อำเภอหาดใหญ่จะผ่านพ้นวิกฤตน้ำท่วมมาแล้วกว่า สิบ ปี หลังมีคลองระบายน้ำสายต่างๆลงสู่ทะเล มีสถานีสูบน้ำออกจากตัวเมือง ยี่สิบเจ็ด สถานี และมีแก้มลิงกักเก็บน้ำนอกตัวเมือง แต่ก็ประมาทไม่ได้ หากปีนี้มีปริมาณฝนตกมาในพื้นที่รอบนอกและในตัวเมืองเกินกว่า สี่ร้อย มิลลิเมตร เช่นเดียวกับปริมาณฝนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อาจจะทำให้คลองต่างๆระบายน้ำไม่ทัน อาจจะเกิดน้ำท่วมอีกครั้ง การป้องกันต้องขุดลอกคูคลองและเปิดเส้นทางน้ำเพื่อป้องกันและบรรเทาสถานการณ์ก่อนย่างเข้าฤดูฝน ภูลวัฒน์นาคทอง ThaiPBS รายงาน